สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกม ไลนเรนเจอร์ นะครับวันนี้ก็วันที่ 1 นะครับ ก็ปีใหม่แล้วเพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ไปไหนนะครับปีใหม่แล้วผมก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะ โอเค ผมก็ยังไม่ได้ดูครับ เมื่อที่จริงผมว่าจะอัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละนะครับนะตั้งแต่วันที่ 31 นะ ว่าแต่เขาฉลองปีใหม่ ผมก็เลยไม่ได้อัดนะ โอเคครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับถุงเงินนำโชคครับนี่ถุงนำโชคนะ โอ้ลิ้นพันกันแล้ว มาครับ ถุงนำโชคนะครับ ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมพากดไปดูเลยนะ ได้กบ hyper 1ตัวนะครับ ruby 100นะแล้วก็เป็นเงินนะครับ2024ครับหรือก็ปีนี้เลยนะก็2 ล้าน 2 2 ล้าน 2 ล้านตีเป็นกลมเลยนะครับ2 ล้านนะประมาณนี้นะโอเคครับของรันก็จะประมาณนี้เลยนะอัปเดตอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนตัวแรกครับในส่วนของภารกิจนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตรงประกาศเลยดีกว่านะ โอเคครับก็มี ranger มาใหม่2ตัวแล้วก็เกียร์มาใหม่นะครับผมก็จะพาไปดูด้วยนะ อะไรมีแต่พวกของมาใหม่นะเดี๋ยวผมโอเค เอาที่ผมพอคร่าวพอรู้จักนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะก็จะมีกิจกรรมนะครับไม่ใช่ดิภารกิจนะครับ ภารกิจประจำวันภารกิจรายเดือนนะครับนี่เป็นลูกแก้วมังกรครามนะครับเนี่ย ผมขอไปด้วยนะครับพอดีตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนะ โอเค นี่ครับก็ภารกิจก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอเคครับมาป้ายเหลืองผมทำได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่าทำยังไงให้ได้ EP น้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรอชมนะน่าจะไม่นานหรอกนะครับ ในส่วนของภารกิจประจำสัปดาห์ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ ในส่วนต่อไปก็ ภารกิจพิเศษนะครับก็ไม่มีอะไรนะก็ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราได้จากภารกิจประจำวันนะครับนี่ ลูกแก้วมังกรคามเนาะ เนี่ย ก็ ของรางวัลนะครับส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็ภารกิจ ป้ายเหลืองครับก็รีมาแล้วนะตอนนี้ตู้คริสต์มาสก็หมดไปแล้วนะครับใครสุ่มทันบ้างนะ ใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับรอครั้งหน้านะ ก็จะวันนี้นะครับส่วนอัน Ranger Pass นะครับก็ ปกติเหมือนเดิมนะถ้าผมดูจากเบื้องต้นนะก็เหมือนเดิมอย่างทุกๆซีซั่นเนาะ โอเคครับมา เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับในส่วนต่อไปก็คือตัว Ranger กับเกียร์นะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตรงสวนสมุดดีกว่านะ อาจจะได้มีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินเสียงพระอะไรไหมนะ Ranger ใหม่นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ3 4 3หรือ4วะ3ตัวนะครับ3ตัว ผมดูผิดนะ ก็จะมี ผมไล่ไปจากเจ้ามูลเลยแล้วกันนะครับมูลนะครับ มูลมังกรปีใหม่นะครับเป็นสายพลังนะครับและถ้าใช้อยู่ 1,800นะครับได้ร่าง9ดาวนะครับก็ค่อนข้างจะ ไม่เยอะนะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ skill ที่1นะครับ เชิดมังกรหรือสร้างความเสียหาย30เท่านะครับหรือ 3,000 เท่านะ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูนะก็ไม่มีอะไรมากครับตัวฟรีก็ประมาณนี้แหละก็ skill ก็ไม่ได้โหดนะ skill ที่2ครับ skill buff นะ เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 50% แล้วก็เพิ่มต้าน 50% แล้วก็ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่150นะครับก็เป็น buff วิ่งนะ buff นับป้อมหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้นะครับความสามารถ ultra ก็เป็นกันพิษนะครับใน stage จุตินะ แล้วก็ความสามารถ hyper ก็เป็นร่างโคลนนะครับ ครับแล้วก็ค่าจุดยืนนะครับนี่ ก็ status ก็จะประมาณนี้เลยครับระยะโจมตีก็เป็นตัวชนใกล้นะครับ skill ก็ ปกติครับ12วิกับ9วินะ status ก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเจ้าตัวมูลมังกรปีใหม่นะครับ โอเคครับมาเรามาดูต่อไปนะครับเซเลน่านะ เป็นตัวสวัสดีปีใหม่นะครับตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะเป็นมัง กับมังกรปีใหม่นะครับโอ้ เป็นธีมปีใหม่นะครับเป็นธีมปีใหม่เป็นธีมปีใหม่นะ skill ที่ไม่เดี๋ยวขอดูสายนะเป็นความสายว่องไวนะครับสายว่องไวธาตุน้ำนะตัวเมื่อกี้ก็ ธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ สายยอดฮิตจากทางตัวเกมนะครับธาตุน้ำเนี่ย เป็น ไหวพริบว่องไวธาตุน้ำนะครับว่องไวธาตุน้ำพูดผิดเมื่อกี้ เป็นสายแรกนะครับ 1,860 นะครับ จุดยืนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเดินตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับระยะโจมตี240นะครับก็ ไม่ได้ไกลนะครับเป็นจุดยืนกักๆนะผมว่านะไม่ไกลไม่ใกล้นะเป็นจุดยืนกลางก็เลยกลายเป็นใกล้นะ ส่วน skill ต่างๆผมไม่ดูนะถ้า skill ไม่ดูดีนะว่า cooldown เท่าไหร่นะนี่ผมก็ดู พอคร่าวๆนะนี่ก็ปกตินะ12วิกับ9วินะ ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค skill ที่1นะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่าเป็น buff นะครับ buff เพิ่มอัตราการติดคีนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายจาก critical ก็ buff คีนั่นแหละครับเนี่ยก็ buff คีนะ10 วินาทีนะครับทั้งสองค่าเลย skill ที่2ครับทะลุอมตะนะครับ เปลี่ยนจากธาตุไฟเป็นไร้ธาตุนะครับแล้วก็ damage 400นะครับก็ damage น่าจะเป็น damage พิษนะครับ damage พิษบวกกับ damage 3,000 เท่าหรือ30 เท่านะครับตัวนี้ก็ skill ก็ พอใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้โหดหรอกผมดูทรงแล้วนะ โหดยากนะครับ ของฮีโร่ทางตัวเกมนะ ปกติพวกเราถ้าฮีโร่ทางตัวเกมครับ พวกตัวแจกฟรีต่างๆนะ ก็ต้องเน้นความสามารถนะครับ อย่างพวกบาวไฟนะครับ พวกตัวตัดแร่พวกตัว เพิ่ม อะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะครับ skill เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองskill เลยนะ ในส่วนของ Ultra แล้วก็ Hyper นะครับ โอเคครับมา เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ ที่มันอัปเดตเข้ามาครับ ก็คือเจ้าตัว บอสนะครับบอสนักเขียนพู่กันปีใหม่นะ หรือเรียกบอสก็ได้ครับบอสมืดนะ เป็นบอสการบินนะครับ เป็นบอสการบินเป็นสายไหวพริบนะครับโอ้โห ผมว่า ผมไม่ค่อยชอบพวกตัวสายการบินพวกสายไหวพริบสักเท่าไหร่นะผมชอบพวกสายว่องไวนะ จุดยืนนะครับ340ก็ไม่ได้ห่างอะไรมาก แต่ก็พอหลบ skill ได้อยู่นะ skill นะครับ ก็9วิทั้งสองอันนะ แล้วก็ เหมือนปกตินะครับแร่ธาตุในร่าง9ดาวครับใช้อยู่ที่ 1,550 ก็ถือว่าน้อยนะผมว่าสำหรับร่าง9ดาวนะ skill ที่หนึ่งครับ buff แม่นนะครับ 30% 7วินะครับ แล้วก็ โอ้7วิทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับก็ buff ปกติทั่วไปนะ โอเคครับ skill ต่อไปครับก็ ยกเลิก buff ของศัตรูนะครับโจมตีเฉพาะตัวบินนะครับ ตัวนี้สร้างความเสียหาย 2,500 เท่านะครับ ก็แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลง 50% ก็ ไม่มีอะไรมากนะ จากที่ผมวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับตัวการบินก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เอาไว้ฆ่าตัวที่มันมาเมื่อกี้ครับ ตัวโคนี่เนี่ยนะ เหมือนจะทำมาฆ่ามันโดยเฉพาะนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีเกียร์ค่าอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวภาพไม่โหลดนะครับโอเคมาแล้ว เป็น3ช่องเลยนะ ช่องแรกช่องกลางแล้วก็ช่องหลังนะครับ ช่องตกแต่งนะ ก็จะมีนะครับ แส้มังกรคามปีใหม่นะครับพลังโจมตีรวมอัตราโจมตีโดนแน่นอนนะครับก็ค่าปกติที่ดีๆเลยนะครับแล้วก็ระยะที่สร้าง ranger ใหม่นะครับ เป็น สายไหวพริบนะครับโอ้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะแต่ก็เอานะเพราะว่ามันสำหรับตัวผมนะผมว่าค่อนข้างจะหายากอยู่นะสำหรับตัวสายไหวพริบนะ แต่ก็ดีอยู่นะครับดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีเลยล่ะ ดีเลยนะ ดีเลยล่ะไม่ใช่ไม่ดีนะดีเลยล่ะผมจะพูดผิดละ ดีเลยนะครับ ก็ เพิ่ม skill 8ดาวครับ ก็เพิ่มอัตราแม่นยำของทักษะเอ้ยดีเลยนะผมว่าดีเลยนะผมลืมดูเลยเมื่อกี้ดีเลยนะ skill ที่มันบอกเพิ่มมานะ ช่องกลางครับโล่มังกรคามปีใหม่ต้าน skill นะครับแล้วก็หลบ skill แล้วก็ค่าลดแร่นะครับเป็นค่าพื้นฐานที่ดีมากๆเลยนะครับก็ดีเลยล่ะ เพราะว่า ถ้าเราสุ่มได้ช่องกลางนะครับเราก็สามารถใส่เกียร์คริสต์มาสที่มันผ่านมาเมื่อกี้ได้นะเป็นช่องแรกอ่ะว่ามันก็มีบวกเลือดอยู่นะ เป็น สาย ว่องไวนะครับ skill 8ดาวครับก็ทำให้ศัตรูชะงักไม่มีอะไรมากครับ สร้อยคอมังกรคามครับช่องสุดท้ายนะเป็นช่องตกแต่ง ต้าน skill หลบ skill แล้วก็ลดแร่นะเหมือนกันเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นสายพลังนะครับแล้วก็เป็นช่องตกแต่งนะ skill 8ดาวครับก็เป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็เกียร์7ดาวต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผ่านมาแล้วครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอัปเดต stage พิเศษด้วยนะครับ stage ดาวเคราะห์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับดาวเคราะห์ปีใหม่นะครับดาวเคราะห์ปี 2024นั่นเองครับก็เป็นดาวเคราะห์ เรียกว่าอะไรอะ ดาวเคราะห์ขนนกใหญ่นะครับใครมีทีม B100 ก็เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็รอดูอีกทีว่าผมจะเล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูด้วยนะ ไม่ใช่ดาวเคราะห์ไม่ใช่ขนนกใหญ่นะครับเป็นขนนกกลางนะผมว่านะว่า มันก็สลับกันกับเหรียญนะครับ สลับกันกับเหรียญเนาะเนี่ยขนนกแล้วก็เหรียญนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ stage ดาวเคราะห์ที่มันอัปเดตมานะครับสำหรับเดือนนี้ ในส่วนของอัปเดตที่ผมพอรู้คร่าวๆผมก็รีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับปีใหม่แล้วขอให้เพื่อนมีความสุขในทุกๆวันนะครับผมอาจจะพูดอะไรติดขัดหรือเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย